มีใจเดียวแต่มีมาคู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าจะฟังบท self talk ที่จริงนี่ไม่อยากฟังบท self talk เท่าไหร่นะคะคุณภรรยาแต่อยากถามว่า พี่เป็นยังไงบ้าง แบบกำลังใจดีมากเลยอะเวลาช่วงไปถ่ายประกันด้วยกันน่ะ พี่ชัดมีอาการเวลามีอาการป่วยเมื่อไหร่
ก็คือเราออกทั้งคู่นะถ้าช่วงไหนที่เขาเครียดๆเราก็จะเบรกเพราะว่าด้วยสุขภาพ คือถ้าเรามองแล้วว่า ดูแล้วเขาจะเครียดในเรื่องงานเราก็พักก่อนถ้าไม่ได้วันหลังเราไปใหม่ ก็คือเน้นสุขภาพไว้ก่อน ก็เราถ้าเราเหนื่อยเราก็พักแต่ว่าเราท้อมันมีท้อนะแต่ว่า
ทำยังไงเวลาท้อ
ท้อเราก็จะคุยกันเราเหมือนเราอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีแล้วก็มองตาเรารู้แล้วว่า เขาไม่พร้อมเราก็ จะชะลอแล้วเราก็อ่ะไม่เป็นไรถ้าเหนื่อยเราก็ขอหยุด ค่ะก็ให้กำลังใจเพราะว่าคุณหมอบอกว่าคนที่เป็นโรคมะเร็ง เขามีคำสั่งคือตอนแรกเนาะที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคุณหมอจะเรียกญาติเข้าไปพบเขาก็บอกว่า